ก็สวัส
โอ้ยมากินข้าวอะเนี่ยไก่เกียอะไรเนี่ย
ด คุณผู้ชมทุกท่านเลยกับเราอยู่เช่นเคยนะคะวันนี้
ตอม
แป๊บนึงครับ
เนี่ย
ไม่กินข้าวราคลิปโอเควันนี้พี่จะมา ยิงในโหมดฟรีสไตล์
ห่วงเล่นจังเลย
EP 2นะครับมา ยิง EP 2โอเค มานี่ฮึบ มา โอเค ก็นี่เลย MP40 นี่ เปิดแสงแป๊บ นี่ โอ้โหสว่างจ้าเลย พระเจ้าพี่โตส่งพลังแสงสว่างมาให้วันนี้อย่างว้าว nice โอเคใส่ของเต็มทุกคน มา เอานี้มาทุกคน นี่ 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 ของพร้อมใจพร้อมมา เข้าไปเลยทุกคนวู้ฮู้ ยิงเลยมาดิมาดิก็ ยิงอ่ะ ยิงอ่ะทุกคนยิง สายยิงเกมมิ่ง เป็นยังไงล่ะฮ่าฮ่าอุ้ย นี่ดิอุ้ย นี่สองคนก็สู้ M4 skin ทองไม่ได้มาดิ เอื้อ โดนดีเซติโก้เป่าตูด ไอเป่า ยิงหน้าดิเพราะมันอยู่ด้านหน้าทุกคน แล้วนึกว่าคนยิงอยู่ด้านหลัง30 damage ทุกคน ใครจะไอตัวถอดเสื้อเนี่ยใครจะตกถอดเสื้อ ระวัง เป็นมะเร็งเด้อถอดเสื้อ สลับ ไม่ทันทุกคน สลับแล้วยิงไม่ทันทุกคนมา กันกระบังนี่ นี่ ดึงหัวบ้างดึงหัวดึงหัวดึงหัวเบื่อดึงไม่ขึ้นนะทุกคน โดน M14 แตกเลยมา นี่ดิ นี่ ยิงมาดิ มันไม่แตกอีกนิดอีกนัดหนึ่งมันก็แตกไปแล้วมาดิ เป็นไง อีกนัดเดียวก็แตกแล้วก็แตกไปซะไอ้หนุ่มน้อยบลูฟ้านะผม ที่รู้ว่าเป็นตัวละครบูฟ้าเพราะเห็นจากผมสีฟ้าบูฟ้าชัดๆนะไอ้น้องรัก นะออกมาแน่ นี่ ส่งนัดแตกไปไง ส่งนัดไปไงล่ะอุ๊ย บ้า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 นี่ เอออ้ามันนี่เดี๋ยว มันนอนดู เราตายไปแล้วอุ๊ย โอ้ยอ้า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 ยเอือ โดน M14 แตกเลย นี่ มันตีก่อน กลับมาแน่ไอ้แหละกลับมาแน่ไอ้น้องรัก กลับมานี่เรียบอยู่ไหน นี่ใช่ไหมโอ้ยเจ็บ ใครยิงใครยิง หมอนี่ใช่ไหม หรือใครแต่ยิงอ๋อคนนี้ ไม่ใช่คนเมื่อกี้แต่พี่ขอยิงไปด้วยแล้วกัน หาปัง นัดเดียวเป็นยังไงนะ นัดคิดว่าอย่าคิดว่าจะหลงกลนะ คิดว่าใช้หงอคงแล้วคิดว่าจะหลงกลก็นึกว่าแค่ต้นไม้เหรอฉันไม่หลงกลเธอหรอก เข้าใจไหมเจ้า ตู้ ผู้หญิงเนี่ยนะ ถ้าเป็นผู้ชาย พี่จะเรียกว่านายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงพี่จะเรียกว่าเธอทุกคน นี่ เธอเขาจะมาคนเมื่อกี้ เอาดีนาย หวัดดีนายแม่หัวแตกเลยเป็นไงนาย นายหัวแตกเลยเหรอสงสัยลื่นหัวแตกเลยป่ะ ทีหลังก็ระวังดีๆแล้วกันไม่งั้นอาจจะลื่นหัวแตกอีกเลือดไหลไปโรงพยาบาลไป สวัสดีนาย อุ้ยหัวน่ะแตกนิดหน่อยงั้นหัวแตกไปเลย ให้แตกแบบสมบูรณ์ไปเลยไปโรงพยาบาลซะเลือดออกเลย แตกอ้าว โดน AW ยิงเลย นี่เข้ามาใกล้ ยิง หลบทันหลบทัน ลากตัวแตกไปไงล่ะลากตัวแตกไปเลย นี่ดิ สลับสับอุ้ย มันดิ โอ้โห สู้ปืนอักไม่ได้หรอนี่ MP40 ใช้ปืนอัก damage แรงกว่า นี่ว้า ใครมันยิงมาขาก็แปะ นี่ก็ขาก็แปะเหมือนกันแต่เมื่อกี้จำได้ว่าเป็นตัวผู้หญิงอันบูฟ้าตัวผู้ชาย โอ้โห ชอบขี้โกงคนอื่น อันนี้ดิ ตัวเมื่อกี้ฉันมาที่ยังทะลุ ด้านหลังก็มี กันหลังก็แล้วกันเดี๋ยวโดนตุ้ยเอื้อ AUG ช่วยไม่สู้ไม่ได้อีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมAUG ยิงแรงจัง หรือปืนอักนั่งเอง เฮ้ยใครยิงบอก โอ้ย อุ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดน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 ยิงโดนยิงโดน ยิงไม่โดน รู้สึกเลย ว้าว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 เออนี่ว้าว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  อันนี้ดิ มานี่กลับมานี่ เอาไม่มีเหรอ โอ้ยโอ้ยโดนคา98อีกแล้ว เป่ามาตรงไหนไอ้ นี่ใช่ไหมนางนี่ใช่ไหม ฉันนะโอ้ย โดน ไม่นะ ตั้งแต่ก่อนที่จะเคยเป็นที่หนึ่ง ไอ้ เกลียดไอ้นางนี่แล้วกันมานี่ดิ ไม่เรียกว่าเธอเลยต้องเรียกว่านางนี่แล้วกัน โกรธนักคือมันไง โกรธนะโกรธ โกรธโกรธก็มานี่เอ้ย ผิด เฮ้ย ว่าอุ้ย นั่นขาหนึ่งไหนวะ นั่นใช่ไหม ต้องยิง โอ้โหซองควงที่นี่ที่ใช้ MP40 นี่ซองควงแรงขึ้นมานะ แรงขึ้นมาเนาะพอใช้ซองควงMP40 แรงขึ้นมาเนาะ นี่20 คนทุกคนที่หนึ่ง โหดเกิน คนนี้หนึ่งคนทุกคนนี้ก็หนึ่งหนึ่งที่สามไม่สี่ ไม่มีทุกคนป่ะเฮ้ย เราเป็นที่สองแล้ว ต้องรีบไปฆ่าคน ก็เป็นที่หนึ่งอีกครั้งให้น้อยกับนี่ดิ ยิงยิงยิง ต้องไปที่หนึ่งอีกครั้งให้ได้ คนมันไปไหนหมดเนี่ยเหลือ6 คนไป5 5 5แต่รวมเราไปด้วยเหลือ6 คน 6 คน 6 คนหัวแตกเป็นไง แตกไปนะไอ้หนุ่มน้อย เอื้อโดนดีเซิร์ตเป่า ตูดแตกเลย นี่ดิ กลับมานี่ กลับมานี่ดิ นี่นี่ โอ้โหโดนสวนกลับมานัดเดียวแตก อ๋อ เข้าใจละไอคนไหนที่มันขึ้นเป็นที่หนึ่งไอ้นั่นนังนั่นใช่ไหม นั่นใช่ไหมไอโมโคนั่นอะ ยืนเอ๋อยืนเอ๋อ นี่ นี่ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออ ซ้ำศพใช่ไหมมีแบนเลยมาดิ แบนเลย ซ้ำศพอย่างนี้แบนเลยมันต้องสั่งสอนซะหน่อยนะมานี่ดิ กลับมานี่ดิ มานี่ดูเก็บ ยิงไม่โดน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  โดน ไม่น่าไปล้อเล่นกับพวกมัน กลับมานี่ดิ ไปหายไปไหนวะ ออกเกมแล้ว เฮ้ย ปัง เหลือแค่นางนี่ใช่ไหม กลับมานี่ อุ้ย นี่ เป็นไงแตก เฮ้ย นี่ไง28 คิว ยิง หัวแตก อุ้ยเอื้อ 33 damage นี่ดิ ไอหมอนั่น นี่ดิ เฮ้ยพลาด เฮ้ย โอ้โห มันได้เปรียบทุกคนที่เป็นกระโดดโดดยาง มันได้ตั้งหลักก่อน มานี่ฉันไม่มีวันปล่อยให้แกหนีไม่ได้หรอก มานี่กลับมานี่ ยิงโคโน่ โคโน่ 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 แตกไปก็โคโน่ก็คือโคโน่ก็โคโน่แตกไปเอือโดนดีเซิร์ตด้วย นี่ดิกลับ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 นี่ดิมันไม่ออกมาทุกคนนี่ แต่ออกมาซะ เฮ้ย ปังเอือ กลับมานี่ดิ มานี่ หัวแตก แตกกลับมานี่ โอเค โอเค สรุปผลงานวันนี้นะครับ สรุปผลงานวันนี้นะคะพี่สังหารไปกี่คิวเหรือ สังหารไปไม่ต่ำกว่า 33 คิวนะคะวันนี้ โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย